เห็น
สวัสดีค่ะ
เห็น
วันนี้เราก็มาทานมะม่วงนะคะ <laughs> ทานหมดไปแล้ว
ทำไมไม่เห็นอะไรคอปเตอร์ไปเราเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้
ซีกหนึ่งนะคะเหลืออีกซีกหนึ่ง
เฮ้ยพวกเองอะไรช้าจังเลยไปลบไปลบอีกแล้ว
พี่ปัน เบาเสียงหน่อย
ครับผม
แล้วเราก็จะมากินอีกซีกหนึ่งนะคะ
มาสู้ดีแน่จริงก็มาสู้ดีเรามีตั้ง 23 คนเนี่ย
กินไปแล้วซีกหนึ่งแล้วก็มาถ่ายคลิป ยาว <laughs> มาถ่ายคลิปยาวให้ทุกคนได้มา
มา
ชิมกันนะคะ
มาเลยมาเลยมาเลยมาเยอะเลย
รสชาติ
ไม่
เนื้อ
เฮลิคอปเตอร์พีมาแล้วแหละแต่เรายังไม่มาเลย่นะ
ดูกันนะคะเนื้อ ฉำๆ อร่อย
โอ้โห
อร่อยเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือกินของใหม่
<laughs> ดูนะคะ มีน้ำด้วยนะคะ มะม่วง มันสุกจนฉ่ำ
หลุดเลย เตะเตะ
อร่อย วันนี้เป็นวันพระนะคะ
เดี๋ยวเราขอจัดตากล้องพีคก่อน
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ไปทำบุญในวันพระด้วยนะคะ
ล้อเล่นอ่ะ
อร่อยมาก
ตู้วม
บอกว่า มะม่
ทำไมของพีคก็ไม่ทันของเพื่อนอีก
วงสุกกินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
เป็นแบบต่อสู้โง่ๆเสียสร้างไม่ได้เอาสนามต่อสู้เลย
เพราะว่า มะม่วงสุกมันมี แป้งเยอะนะคะ แล้วก็มีความหวานเยอะนะคะ กินในปริมาณที่เหมาะ จะได้ประโยชน์มาก เป็นแบบว่าต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยเราลดหุ่นได้ด้วย
เราบอลนี้
แต่ถ้ากินในปริมาณที่เยอะเกิน ก็ทำให้เราอ้วนได้เหมือนกันนะคะ เพราะมะม่วงสุกมันกลายเป็นแป้งแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลในปริมาณที่เยอะอยู่ ถ้ากินในปริมาณที่ เหมาะสมก็จะได้ประโยชน์มาก
เราเพิ่มมาเป็น14คนแล้วตั้งนานแล้ว
ก็วันนี้
15แล้ว
ก็กินแค่ลูกเดียว ก็จะได้
พี่เก๋ขี้เกียจไปกิน
เรียกอะไรนะ ประมาณ100ลูกหนึ่งถ้าเอาเม็ดออกประมาณ130 แคลอรี่เนาะ ไม่ทำให้เราอ้วนกำลังทำให้เราอิ่มได้พอดี
เพราะฉะนั้นต้องให้ชนะเรา
<laughs> กำลังทำให้เราอิ่มได้พอดี แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
ฮะ เราจะ16แล้วนะ
อร่อย ถ้าผ่าแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะคะ แล้วเอาออกมาทานนะ จะอร่อยมากกว่านี้นะคะ แต่ว่า กินของเย็นไม่ได้ ถ้ากินแล้วก็จะ
ส่งเดียวมู
มันจะมีผลต่อ ท่อเรียกนะโรคท่อปัสสาวะอักเสบนะคะ เพราะว่าเป็น
แค่นี้
หมอห้ามกินของเย็น ของเย็นทุกชนิดนะคะ ห้ามแตะเลยนะคะ
16 คนแล้วนะ
ที่ถ้าใครเป็นท่อปัสสาวะอักเสบนะคะ ห้ามทานของเย็น เพราะว่ามันเป็นของแสลง
เอา ไม่มีคนแยกเลย
เราก็ไม่ต้องกินของเย็นแล้วก็ผ่าแล้วก็เอามาทานแบบนี้ได้เลย อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ 1 ลูกทานคนเดียว
แต่ดู
เดี๋ยวค่อยไปลดหุ่นทีหลัง กินให้อิ่มก่อน แต่ว่ามันไม่อ้วนนะคะ แค่ลูกเดียว เพราะเราจำกัดในการกินนะคะ มันก็จะไม่ทำให้อ้วนและได้ประโยชน์ สวัสดีค่ะ